ก้อยเนื้ออีกแล้วจ้า บ้านนี้ก้อยบ่อยจังเลย คราวนี้มีตังค์ซื้อเนื้อแล้วจ้า เนี่ยใส่เนื้องวดนี้ คราวก่อนก้อยจะตับกับเครื่องในไม่มีตังค์ซื้อเนื้อ ตอนนี้มีตังค์ซื้อเนื้อแล้วจ้า เขาลดราคา 50% เลย เลยมีตังค์ซื้อจ้า เนื้อประเทศนี้กิโลละเป็นพันกว่าบาทจ้ะ 1,000 2,000 ถ้าเนื้อดีๆ 2,000 บาทอะ แล้วก็หมักดีไว้แล้วจ้ะ หมักผักดีไว้ก่อนจ้า เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น ข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลาร้า ต้นหอมผักชีจ้า พริกสด วันนี้ได้น้ำปลาร้าพ่อใหญ่หม่ำมาจ้า นัวๆ แซ่บนัว ตับจ้า ตับสดๆ 30 กีบ 30 กีบ เติมดีลงไปอีกจ้า ก้อยขม มือเลยจ้า ต้องใส่ถุงมือ คนเลย สดๆ เลยจ้า เราจะมาทำการก้อยกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า ใส่นิดนึงพอ ก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า พริกป่นตามชอบ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก ข้าวคั่ว ผงอูมามิ ผงนัวจ้า นี่แล้วก็ทำการขยุมขยุมเลยจ้า ก่อนจะขยุมก็ใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
ห้ามกินแล้ว ถ่ายคลิป
ตามด้วยต้นหอมผักชีจ้า เสียงในฟิล์มเนี่ย ก้อยของเราก็สำเร็จแล้วจ้า ก้อยขม ชอบขมๆ ชมเด็กหนุ่ม ใครเป็นบ้าง เรียบร้อยจ้า ชอบขมๆ ชมเด็กหนุ่ม เล่าความหลัง สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง หมายถึงแก่แล้วจ้า